สวัสดีเจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow Doctor ช่องสำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะ ถ้าเป็นทาสแมวตัวจริง ต้องอยากให้เจ้านายตัวน้อยมีความสุขสุดๆ ใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเล่นซน นอนกลิ้ง หรือแม้แต่จ้องมองเราแบบ น่ารัก ทุกอิริยาบถของน้องแมวทำให้เรายิ้มได้เสมอเลยนะ แต่นอกจากความรักและการดูแลเอาใจใส่แล้ว ยังมีของอีกหลายอย่างที่ช่วยให้ชีวิตน้องแมวสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะ วันนี้เรามี10สิ่งที่ต้องมีให้เจ้าเหมียว เพื่อให้พวกมันสบายสุดๆและมีชีวิตที่ดีๆ ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยที่สำคัญสุดๆก็คืออาหารจ้า เพราะอาหารดีๆ คือพื้นฐานของสุขภาพที่แข็งแรง ต้องเลือกอาหารแมวคุณภาพดี มีสารอาหารครบถ้วน และเหมาะกับอายุน้องแมวด้วยนะ แมวหลายตัวชอบดื่มน้ำจากน้ำพุ เพราะน้ำไหลๆมันน่าสนใจกว่า แถมยังช่วยป้องกันโรคนิ่วได้ด้วยนะ กระบะทรายที่พอดีตัวน้องแมว และทรายแมวที่ดับกลิ่นกิ้งนั่งจิงเสียง จะช่วยให้น้องแมวสะอาดสบายตัว บทที่ 4 ของเล่นกระตุ้นสมอง ของเล่นไม่ใช่แค่ทำให้แมวสนุกนะ ยังช่วยกระตุ้นทั้งสมองและร่างกาย ลดความเบื่อ ลดความเบื่อ แถมยังป้องกันไม่ให้น้องแมวซนทำลายข้าวของในบ้านด้วย บทที่ 5 ที่ลับเล็บหรือเสาแมว การลับเล็บเป็นธรรมชาติของแมวเลยนะ การมีที่ลับเล็บจะช่วยปกป้องเฟเนียสุดรักสุดห่วงของเรา และทำให้น้องแมวมีที่ลับเล็บโดยเฉพาะ บทที่ 6 เตียงนุ่มๆสบายไลแมวชอบที่อุ่นๆปลอดภัยการมีเตียงนุ่มๆจะช่วยให้น้องแมวนอนหลับสบายฝันดี บทที่ 7 ต้นไม้แมว หรือที่ปีนป่าย แมวชอบปีนป่าย มองโลกจากที่สูง การมีต้นไม้แมวจะช่วยตอบสนองสัญชาตญาณของน้องแมว แถมยังช่วยลดความเครียดได้ด้วย บทที่ 8 แปรงขนแมว การแปรงขนจะช่วยลดขนพันกัน และลดการกินขนเข้าไป โดยเฉพาะแมวขนยาว บทที่ 9 กล่องหรือที่ซ่อนตัว แมวชอบมีที่ส่วนตัว เช่นกล่องกระดาษหรือเต็นท์เล็กๆที่น้องแมวสามารถมุดเข้าไปซ่อนตัวได้ บทที่ 10 ความรักและเวลาเล่นกับเจ้าของ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรักและการดูแลเอาใจใส่จากเรา การเล่นกับน้องแมวบ่อยๆ จะช่วยให้พวกมันรู้สึกถึงความรักและความสำคัญ จบแล้วจ้า นี่คือ 10 สิ่งที่ต้องมีให้เจ้าเหมียว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทาสแมวทุกคนนะ การมีของนี้ ไม่ใช่แค่ช่วยให้แมวเรามีชีวิตสบายใจ แต่มันยังแสดงถึงความรักที่ให้น้องแมวด้วย ถ้าอยากให้เจ้านายตัวน้อยมีความสุข อย่าลืมหาของนี้มาให้นะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องน่ารักแต่เกี่ยวกับแมว แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย